ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 เหตุใดเทคโนโลยีโดรนจึงมีอนาคตที่สดใส ในช่วงการระบาดของโควิด โดรนได้ช่วยชุมชนต่างๆเข้าถึงสินค้าและบริการ ขณะที่หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกกำลังมองหาวิธีที่จะสนับสนุนการขยายตัวของเทคโนโลยีโดรนสำรวจการบรรทุกของที่หนักกว่าปกติ และการขนส่งผู้คน โดยหนึ่งในประเทศที่จริงจังในเรื่องนี้ก็คือซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นผู้นำระดับโลกด้านเทคโนโลยีโดรนที่กำลังร้อนแรงนี้ได้ ในช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นโดรนมีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตผู้คนมากขึ้น เทคโนโลยีนี้ได้เติบโตแบ่งบานเต็มที่ อีกทั้งในช่วงการแพร่ระบาดหนักของโรคอุบัติใหม่ เป็นปัจจัยเร่งเร้าให้มีการค้นหาวิธีใหม่ๆในการเข้าถึงสินค้าและบริการ อย่างเช่นประเทศกาน่าที่ใช้ในการส่งมอบวัคซีนโควิด -19 จำนวน 25,000 โดส คิดเป็นสัดส่วน 13% ของวัคซีนล็อตแรกของประเทศ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น แต่ละกล่องจะสามารถบรรจุได้ถึง 2,000 โดส โดยเป็นจำนวนที่เราใช้โดรนส่งในแต่ละครั้ง โดยมีเจ้าหน้าที่สถานบริการสุขภาพในท้องถิ่นจะได้รับการแจ้งเวลาและสถานที่ที่แน่นอนสำหรับการนำส่ง และ 5 นาทีก่อนจะถึงเวลานัดหมาย จะได้รับข้อความแจ้งอีกครั้งทาง SMS หรือ WhatsApp เมื่อโดรนเข้าใกล้มันจะดิ่งลงไปประมาณ 10 เมตรจากพื้นดิน แล้วก็หย่อนหีบห่อให้กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งการใช้โดรนเพื่อกำหนดเป้าหมายในการส่งมอบวัคซีนสำหรับศูนย์สุขภาพเฉพาะแห่งนี้จะมีการช่วยลดการสูญเสียวัคซีนและทำให้วัคซีนเข้าถึงชุมชนที่จะฉีด เจ้าหน้าที่แจ้งจำนวนผู้ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนว่ามีเท่าไหร่ แล้วก็จะจัดส่งวัคซีนในจำนวนเดียวกันนั้นให้โดยไม่ขาดไม่เกิน ในส่วนของสหรัฐอเมริกาก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีแห่งนี้มีความต้องการที่จะให้บริการเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า เนื่องจากผู้คนก็มองหาช่องทางการเข้าถึงสินค้าอุปโภคบริโภคแบบไม่ต้องสัมผัสเพื่อจะตอบสนองเทรนด์ดังกล่าวทำให้หน่วยงานกำกับดูแลหลายแห่งในโลกได้แสดงความสนใจในการช่วยเหลือผลักดันให้อุตสาหกรรมดาวรุ่งนี้ขยายการดำเนินงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากขึ้นโดยกำลังให้การอนุมัติเพิ่มเติมภายใต้กรอบการทำงานปัจจุบันและยังเพิ่มกรอบการทำงานที่ครอบคลุมมากขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้มีการใช้งานโดรนในขนาดที่ใหญ่ขึ้นด้วย ก่อนหน้านี้โดรนสามารถขนส่งบรรจุภัณฑ์เบาๆเท่านั้นแต่กฎเกณฑ์ใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นนี้จะกำหนดให้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 70 กิโลกรัมถึง 500 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับประเภทและขนาดของโดรนซึ่งหมายความว่าโมเดลการจัดส่งแบบใหม่จะมีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากกว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้เฮลิคอปเตอร์รถบรรทุกหรือเรือข้ามฟากที่มีอยู่ในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสินค้าที่มีมูลค่าทางสังคมหรือเศรษฐกิจสูงในพื้นที่ที่มีโครงสร้างพื้นฐานในปัจจุบันไม่ได้ให้บริการดีพออย่างเช่นชุมชนที่อยู่ห่างไกลชนบทและนอกชายฝั่งสามารถรับสินค้าที่จำเป็นผ่านระบบทางอากาศอัตโนมัติได้หากสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องตามกฎระเบียบใหม่ การอนุมัติการดำเนินการขนส่งสินค้าหนักอาจจะเป็นสะพานเชื่อมไปยังแพลตฟอร์มบรรทุกคนซึ่งเป็นอุตสาหกรรมเกิดใหม่ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาใช้งานยานพาหนะทางอากาศใหม่ที่สามารถบินในแนวตั้งได้อย่างปลอดภัยเชื่อถือได้และมีเสียงรบกวนต่ำซึ่งเป็นระบบขนส่งทางอากาศซึ่งมีแนวคิด Sharing Economy ที่จะทำให้เกิดการเดินทางภายในเมืองด้วยอากาศยานนี้ขึ้นลงในแนวดิ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ทั่วไปเนื่องจากเป็นเทคโนโลยีที่คล้ายกัน สำหรับแพลตฟอร์ม AAM ที่ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานี้เราได้เห็นการไหลเข้าของเงินทุนอย่างรวดเร็วของ 4 บริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกาซึ่งได้ประกาศแผนธุรกิจครั้งใหญ่ว่าจะขายหุ้นให้แก่สาธารณะในปลายปีนี้ ด้านประเทศซาอุดิอาระเบียก็มีศักยภาพเพียงพอที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้นำระดับโลกด้านโซลูชันการขนส่งสินค้าบรรทุกหนักและเป็นศูนย์กลางสำหรับเทคโนโลยีโดรนที่กำลังน่าจับตานี้แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วซาอุดิอาระเบียจะมีโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งที่ดีเยี่ยมแต่บางชุมชนยังไม่สามารถเข้าถึงเวชภัณฑ์ที่สำคัญสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าอุตสาหกรรมได้ดีพอเนื่องจากอยู่บนภูเขาทะเลทรายหรือซ่อนตัวอยู่ในภูมิประเทศที่ซับซ้อน จากวิสัยทัศน์ของประเทศซาอุดิอาระเบียในปี 2030 ก็จะต้องส่งเสริมความสะดวกและความเป็นไปได้ในการอยู่อาศัยทั่วทั้งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียทำให้เกิดการส่งเสริมการใช้โดรนที่มีความสามารถในการบรรทุกและใช้งานกับอุปกรณ์หนักอย่างเช่นกล้องเซ็นเซอร์จับความร้อนและอุปกรณ์ที่ใช้แสงเพื่อตรวจจับและคาดคะเนระยะทางของวัตถุตลอดจนน้ำหนักบรรทุกเชิงทหารเชิงพาณิชย์และการเกษตรจะช่วยจัดการกับความท้าทายและนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ได้ อย่างไรก็ตามด้วยระเบียบและรูปแบบธุรกิจที่ล้าหลังในบางกรณีก็ขัดขวางไม่ให้บริษัทต่างๆตระหนักถึงศักยภาพของเทคโนโลยีนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนเพื่อให้แน่ใจว่าโดรนขนส่งสินค้าจะได้รับการพัฒนาในลักษณะที่ปกป้องความปลอดภัยสาธารณะรับรองผลประโยชน์ของชุมชนและพิจารณาว่าทำไมการรวมเทคโนโลยีใหม่นี้เข้ากับห่วงโซ่อุปทานมีความคุ้มค่าในแง่ของการลงทุนอย่างไรบ้าง ในสภาเศรษฐกิจโลกหรือ World Economic Forum และศูนย์การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 ในซาอุดิอาระเบียก็เริ่มโครงการโดรนบรรทุกหนักเพื่อสนับสนุนกระทรวงคมนาคมของซาอุดิอาระเบียและหน่วยงานทั่วไปของการบินพลเรือนในการพัฒนากรอบการกำกับโดยโครงสร้างความร่วมมือกับรวันดา สวิตเซอร์แลนด์ อินเดีย และรัฐบาลอื่นๆในเรื่องนี้ด้วยในขณะเดียวกันสภาเศรษฐกิจโลกยังทำงานร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักจากภาครัฐเอกชนในซาอุดิอาระเบียเพื่อระบุว่าการส่งสินค้าโดยโดรนบรรทุกหนักนี้เป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างไรและตรวจสอบให้แน่ใจว่าข้อบังคับสนับสนุนการดำเนินการของเทคโนโลยีนี้ ทั้งนี้จากข้อมูลเชิงลึกของโดรนระบุว่ามูลค่าของอุตสาหกรรมโดรนในการค้าคาดว่าจะเติบโตทั่วโลกมีอัตราเติบโตในปี 2020 ถึงปี 2025 ที่ 13.8% ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 43 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐโดยตลาดโดรนที่ใหญ่ที่สุดคือจีนและญี่ปุ่น สืบจากข่าวรายงาน